สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเคยทานเมนูฉู่ฉี่ปลากันบ้างไหมคะ แล้วเคยเป็นเหมือนกันไหมที่ไม่ชอบกลิ่นคาวที่ออกมาจากตัวปลาพร้อมกับเนื้อปลาที่ค่อนข้างจะแฉะ จากที่เห็นในวิดีโอเบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเดาได้แล้วค่ะว่าวันนี้เราจะมาทำฉู่ฉี่ปลากัน แต่วันนี้เราจะมาทำฉู่ฉี่ปลานะคะ ให้เนื้อไม่แฉะแล้วก็ไม่คาวกันค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เมนูนี้ที่สำคัญเลยปรุงน้อยแต่รสชาติอร่อยมากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงทุกขั้นตอนกันเลยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะ มีไม่มากค่ะ ที่ต้องใช้เลยนะคะ ก็คือกะทิ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำสะอาดค่ะที่เราจะใช้แทนหางกะทินะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสตำเองนะคะ แนะนำว่าให้ทำเองนะคะ ก็จะทำออกมาแล้วหอมอร่อย จากนั้นเราก็จะใช้ก้านผักชีนะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆมีรากผักชีให้ใช้เป็นรากผักชีค่ะ จะทำออกมาแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลานี่ก็จะยิ่งหอมค่ะ ที่เพิ่มเติมก็จะมีนะคะ เป็นใบมะกรูดซอยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบแบบนี้ค่ะ ในส่วนของปลาวันนี้มาม่าจะใช้เป็นปลานิลนะคะ ขนาดเอาตามชอบได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาชนิดใดก็ได้นะคะ ตามที่ชอบได้เลย ก่อนอื่นเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ มาม่าจะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ปลาเนี่ยทอดออกมาแล้วฟูๆนะคะ กรอบๆ แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ทอดแล้วให้ปลาเนี่ยจมไปในน้ำมันทั้งตัวเลยแบบนั้นก็จะทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยมีความกรอบได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีแบบมาม่าก็ได้ค่ะ ใส่น้ำมันพืชเอาพอประมาณนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง มันพลิกกลับด้านนะคะ จนปลาของเราเริ่มเหลืองกรอบนะคะ ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำน้ำแกงกันแล้วนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ รอจนกว่ากะทินี่จะเริ่มเดือดแล้วก็แตกมันค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ สังเกตว่าจะเป็นก้อนๆลูกๆนะคะ จากนั้นเราจะนำพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของกะทินี่ก็จะเริ่มงวดลงนะคะ ตัวส่วนของพริกแกงนะคะ เราก็จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดาเลยค่ะ สัดส่วนของพริกแกงนะคะ ก็เหมือนเช่นเดิมค่ะ เราจะกะปริมาณนะคะ จากตัวน้ำหนักของตัวปลาหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เราทำนะคะ ตามด้วยก้านผักชีที่เตรียมเอาไว้ค่ะ ผัดผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากะทิของเรานะคะ แล้วก็พริกแกงเนี่ยจะเข้ากันดี และรอจนกว่ากะทิจะเริ่มแตกมันอีกรอบนึงค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ผัดมาได้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูกะทิเนี่ยจะเริ่มมีความเงาขึ้นมานะคะ มีน้ำมันลอยหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากๆแล้ว ในส่วนของน้ำกะทิก็จะงวดลงค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาด หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้เป็นกะทิสด แนะนำว่าให้ใช้เป็นหางกะทินะคะ ใส่ตามลงไป เมนูนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้เป็นกะทิสดนะคะ ทำออกมาแล้วก็จะยิ่งอร่อยค่ะ ในส่วนของน้ำแล้วก็กะทินะคะ เพื่อนๆปรับรสเอาตามความชอบได้เลยนะคะ อยากได้น้ำมากน้ำน้อยนะคะ หรือว่าความเข้มข้นประมาณไหนก็ให้ปรับรสเอาได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงนะคะ มาม่าจะใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาค่ะ เหมือนเช่นเดิมนะคะ เพื่อนๆปรับรสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็รอให้ส่วนผสมนะคะ น้ำแกงของเราเนี่ยเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ มาม่าจะรอจนกว่าส่วนผสมจะเดือดนะคะ เคี่ยวแล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีค่ะ ความเข้มข้นก็ได้ตามที่ชอบแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำปลาทอดของเราใส่ตามลงไปค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าหากไม่สะดวกนะคะ อยากจะใช้เป็นวิธีการนำไปราดบนตัวปลาก็ได้นะคะ ในสูตรของมาม่านี่มาม่าจะใช้เป็นแบบน้ำแกงของเรานะคะ คลุกผสมไปกับเนื้อปลาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ในน้ำแกงนะคะ สักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำแกงเนี่ย ซึมเข้าเนื้อปลาของเราสักหน่อยนึงนะคะ เวลาทานเนื้อปลาเนี่ยก็จะได้ความฉ่ำๆจากน้ำแกงของเราไปด้วยค่ะ พอใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ ก็ วิธีการง่ายๆให้เนื้อปลาของเราเนี่ยไม่เละนะคะ ก็ตักราด แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบเวลาค่ะ จากนั้นนะคะก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำแกงที่เหลือนะคะ ก็ตักราดลงไปนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นประมาณนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นก็หอมสุดๆเลย ในส่วนของน้ำกะทินะคะ มาม่าเหลือไว้เล็กน้อยค่ะ นำไปใส่ไมโครเวฟสักประมาณ 1 นาทีค่ะ เพื่อผ่านความร้อนนะคะ จะได้ไม่เสียง่ายค่ะ นำมาราดลงบนตัวปลาแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยก็ได้นะคะ มาม่าก็ขอใช้แบบง่ายๆนะคะ แค่เป็นกะทิธรรมดานำไปผ่านความร้อนเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบของเรานะคะ โรยลงไปแบบนี้ค่ะ เพื่อแต่งหน้าให้สวยงามตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูฉู่ฉี่ปลาทอดสูตรของมาม่านะคะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ ยังไงอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ